สวัสดีครับ วันนี้มีนาฬิกามือสองมานำเสนออีกหนึ่งเรือนนะครับ เป็นนาฬิกายี่ห้อแนว เป็นนาฬิกายี่ห้อ Nike นะครับ ที่มาพร้อมกับรหัสตัวเรือน ดับเบิลยู เอ ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดฝาหลังของตัวเรือนตัวนี้ นาฬิกาเรือนนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าปัดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ ก็สายเนี่ยก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ มาพร้อมกับเรือนนี้มาพร้อมกับโหมดต่างๆให้เราใช้มากมายนะครับ เหมาะกับคนที่ทำทำกิจกรรม outdoor เดินป่าอะไรประมาณนี้ปีนเขาอย่างเช่นโหมด Compass นะครับ ซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะดูเข็มทิศได้ว่าตอนนี้เราหันหน้าไปทางทิศไหนนะครับอ่ามันก็จะทำหน้าที่ในการบอกค่าองศาที่เราหันไปได้ ถัดไปก็อัลติมิเตอร์นะครับ ทำหน้าที่ในการให้เราเนี่ยสามารถที่จะอ่านค่าความสูงระดับน้ำทะเลได้ ถัดไปก็เป็นอุณหภูมินะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดเก้าแปด องศา หรือ เก้าสิบเอ็ด ฟาเรนไฮต์ ที่เราสามารถที่จะทราบค่าอุณหภูมิของอากาศในปัจจุบันได้ ถัดไปก็โครโนมิเตอร์ ทำหน้าที่ในการจับเวลานะครับ ถัดไปก็ Data ก็อันนี้ก็ทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลได้ ถัดไปก็ Timer นะครับ นับ นับเวลาย้อนหลัง แล้วก็ Alarm ทำหน้าที่ในการเป็นนาฬิกาปลุกครับ แล้วก็สุดท้ายก็โหมดเวลาปกติที่เราสามารถที่จะดูเวลาดูวันที่ได้ นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยสามารถที่จะแสดงค่าเวลาได้ สอง time zone นะครับ จะสังเกตที่ว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะมีการเขียนว่า ที หนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราจะไปที่เวลาที่สอง ก็กดปุ่ม ปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม D ก็จะเป็น ที สอง แต่ถ้าเกิดว่าเรากดค้างเนี่ยอ่ามันก็จะแสดงค่าเวลาของ ที สอง เผื่อว่าเราเดินทางไปต่างประเทศอะไรอย่างนี้ พอเวลาเราต้องอยากกลับไปค่าเวลา ที หนึ่ง ก็กดค้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะแสดงเวลา ที หนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง วิธีการตั้งค่าเวลาวันที่อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถกดที่ปุ่ม adjust ตรงนี้นะครับ กดค้าง เราก็สามารถที่จะตั้งค่าอย่างเช่นเวลาก็บวกลบตรงนี้ได้เลย ชั่วโมง นาที วินาที กดปุ่มโหมดเนี่ยก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าเป็น สิบสอง ชั่วโมง หรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้นะครับ อันนี้เป็นวันที่ ก็เสร็จสิ้นการตั้งเวลาก็กดปุ่ม adjust อีกครั้งหนึ่ง ส่วนปุ่มตรงกลางเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการเปิด เปิดแสงนะครับ เปิดแสงเวลาให้แสงสว่างเวลาค่ำคืน ก็กดจะกดปุ่มไลท์ตรงนี้ โอเค แล้วก็จะมีจุดจุดหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็ทำหน้าที่ในการเหมือนกับ เป็นวัดน้ำระดับน้ำให้มันอยู่ตรงกลางอะไรประมาณนี้ ก็อาจจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะครับ สภาพโดยรวมของตัวเครื่องนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมาลองขึ้นข้อมือดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนาฬิกาตัวนี้ก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะครับ ทางคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็กดที่ลิงก์แล้วก็มาคุยกันที่ข้อความได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ